สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะวันนี้ป้าแมวพามาเที่ยวชมสวนบ้านพี่สุนันท์นะคะท่านผู้ชม พี่สุนันท์มีบอนสวยๆใหม่ๆมาให้ท่านผู้ชม เอา ไปปลูกที่บ้านกันนะคะท่านผู้ชมค่ะพี่สุนันท์แนะนำเลยจ้ะ
สวยมาก จ้าเท้าลำไพอันนี้นะคะเดี๋ยว นาลีบูรพามี2ต้นนะคะ
จ้ะ
นาลีบูรพา2ต้นนี้กระถางละ750นะคะ
อืม
แล้วต้นนี้เป็นหมอชาญยุทธอยู่ที่1,500จ้า
จ้ะ อืม
บอนกาบให้อยู่ที่300บาทเลยสวยๆใช่ทุกกระถางเดี๋ยวโชว์สักกระถางสวยนะ
ทุกกระถางใช่ไหมคะพี่นัน นี่นะคะบอน
ไซส์ใหญ่นะคะไม่เบบี
จ้ะ เป็นบอนกาบนะคะเป็นบอนลูกไม้กาบสวย
ไซส์ใหญ่ๆใหญ่ทุกต้นเลย ต้นนี้มีอันนี้
ๆชื่ออะไรชมพูพานปะ
ชมพูพานคลองเมืองให้อยู่ที่400บาทนะคะกระถางนี้นะ
อืม จ้ะ ต่อไปค่ะ
ต่อไป ลูกไม้กาบต้นนี้
สวยมาก
สวยๆสวยๆอันนี้ให้350นะ
จ้ะ โอ้โหอะไรนี่
สวย
ด่างๆพี่นัน
นี่เหรอคะสุดรักดางๆสวยกันเลย
จ้ะ โอ้โห ฮับเลยเท่าไหร่จ๊ะ
1,500ค่ะ
โอ้โห
ฮับมีสีทองด้วยนะคะ
ใช่ด่าง
สวยเลยครบหน้าเลย
ครบหน้าครบหน้า แต่ต่อมาค่ะ
สวยเลย ต้นนี้จะเป็น บางใหญ่บางใหญ่ให้อยู่ที่300บาทเลยนะคะ
จ้ะสวยๆนะคะท่านผู้ชม
บางใหญ่ สวยๆบางใหญ่มี2กระถางนะคะ
จ้ะ
อันนี้ศิลาให้อยู่ที่550เลย
ศิลาหุ้มทองใช่ไหม
ใช่
550
กระถางนี้ขอ600อันนี้เป็นหน้าทอง
จ้ะ
อันนี้600อันนี้550นะคะ
จ้ะ
ต่อไปอันนี้จะเป็น อะไรเนาะบันดาลทรัพย์ ตัวนี้บันดาลทรัพย์ให้อยู่ที่450นะคะ
จ้ะ จ้ะ
ต้นนี้จะเป็นสีมหาโพธิ์สวยๆเลย
บอนเก่าบอนเก่า
ใช่ สีมหาโพธิ์ให้อยู่ที่400บาท
นี่ท่านผู้ชมค่ะ400 บาทนะคะ โดนกระถางลงไปบึ๊บเลย
อันนี้ <laughs> นายทองเหม็นนายทองเหม็นให้อยู่ที่300บาทนะคะไซส์ใหญ่ๆบึ้มๆเลย
จ้ะ
ที่300บาท
ท่านผู้ชมค่ะนายทองเหม็นกับ นางกิรินีเทวีมันจะไม่เหมือนกันนะคะท่านผู้ชมนี่
อันนี้จะเป็นอุ้งใหญ่กว่า
นี่ของคะนี่นะคะนายทองเหม็นเขาจะเป็นแบบนี้นะเดี๋ยวป้าแมวจะพาไปดูนางกิรินีนะคะมีไหมพี่นันมีไหม
มี
มาเอามาดูใกล้ๆหน่อยเดี๋ยวป้าแมวยกดูใกล้ๆนะท่านผู้ชม
นะคะเปรียบเทียบกันนะคะ
นี่เห็นไหมคะ กิรินีเทวีกับนายทองเหม็นท่านผู้ชมเห็นไหมคะบางท่านถามว่าป้าแมวนายทองเหม็นกับนางกิรินีป้าแมวส่งมาเนี่ยต้นเดียวกันใช่ไหมเวลามันไม่กัดสีคือมันเขียวมันคล้ายกันนะคะท่านผู้ชมค่ะแต่เขาจะกัดสีแล้วมันจะแตกต่างออกจากกันจากไปนะจากกันไปใช่ไหมพี่นัน
ใช่
นี่นะคะท่านผู้ชม
มันจะออกสีส้มเยอะแล้วใบโตขึ้นเขาจะบิดบิดบิด
นายทองเหม็นนะ
นั่นๆนะ
นางกิรินีเทวีจะเป็นแบบนี้
อันนี้จะก้านเขาจะสูง
นี่เขาจะตรง
กิรินีเทวีเขาจะตรงแล้วสูง
จ้ะ เดี๋ยวนะป้าแมวรับโทรศัพท์แป๊บนึง พี่นันแนะนำได้นะถือกล้องถือกล้องถือกล้องแนะนำ
จ้ะ
หล่นน้ำซื้อให้ใหม่นะคะ
<laughs> จ้าต่อไปนะคะต่อไปจะเป็นมนต์สวรรค์นะมนต์สวรรค์ให้อยู่ที่300 บาทนะคะมนต์สวรรค์นะคะ มนต์สวรรค์ให้อยู่ที่300 บาทอันนี้ศิลานักปราชญ์ศิลานักปราชญ์ให้อยู่ที่400นะคะกระถางนี้400นะ400 บาทนะคะ อันนี้จะเป็น เดี๋ยว พัทยาพัทยาป้ายเลยนะคะพัทยาดังๆกันเลยพัทยา นี่เอาเท่าไหร่ดีเอ่ยพัทยาพัทยาให้อยู่ที่650นะคะพัทยานะคะ650 บาทนะ อันนี้จะเป็นสยามเพร์ลสยามเพร์ลไซส์นี้ ไซส์ตั้งแม่เลยนะไปต้องเปลี่ยนกระถางกัดสีสวยแล้วนะคะ ให้อยู่ที่600 บาทนะคะไซส์ใหญ่นะ ไซส์ใหญ่ รวยล้นฟ้ารวยล้นฟ้า ไทยให้อยู่ที่300 บาทนะคะสวยๆกันเลยรวยล้นฟ้าไทยนะคะ ต้นนี้จะเป็น พ่อขุนผาเมืองขุนผาเมืองนะคะแดงๆโหดๆกันเลยให้อยู่ที่400 บาทนะคะขุนผาเมืองนะคะใครยังไม่มีเก็บเลยนะ ต่อไปเป็นธิดาแม่กลองนะคะธิดาแม่กลองให้อยู่ที่300 บาทนะคะฟอร์มใหญ่ๆกันเลย
เป็นไงคะท่านผู้ชมเสียงพี่สุนันท์เพราะและหวานไหมคะท่านผู้ชมคะต่อไปเป็นธิดาแม่กองนะคะท่านผู้ชมคะธิดาแม่กองนะค่ะ
ต่อไปเป็น หลวงปู่ขาวหลวงปู่ขาวให้อยู่ที่350นะคะ
จ้า
350 บาท อันนี้จะเป็นมาลัยทองมาลัยทองให้อยู่ที่ 300 บาทนะคะไซส์ใหญ่กันเลยนะ
มาลัยทอง จ้า
300 บาท
รวยล้นฟ้าพี่นันขายไหม
รวยล้นฟ้า อันนี้ให้อยู่ที่300 บาทนะคะไซส์ใหญ่ๆกันเลย
จ้า
เลือกเอานะเลือกไซส์ไหน
แล้วกัดสีล่ะ กัดสีแล้วเนี่ยใช่ไหม
อันนี้ให้อยู่ที่500 บาทเป็นผ่าหัวได้เลยมีหัวแล้วนะ
จ้ะ นี่ท่านผู้ชมค่ะบอนกาบ
บอนกาบมีแข้งเป็นลายไทยนะคะ
สวยมาก สวยๆนะคะป้าแมวพาดูนะคะท่านผู้ชมนี่นะคะแต่ละต้นของเขานะเป็นกาบนะคะ
มีแข้งอยู่ที่350นะคะใหญ่ๆนะกัดสีแล้วนะ
สวยๆ ไม่แพงไม่แพงอ่ะมาด้านนี้เลยค่ะท่านพี่นัน
อันนี้ก็เหมือนกันมาลัยทองให้อยู่ที่300 บาท
จ้ะ
อันนี้เทพทรงทานหรือเทพประธานอันนี้ก็ให้อยู่ที่350ดูนะคะใหญ่มาก
ดูไซส์ดูไซส์ดิดูไซส์สิ
ใหญ่มากดูใบดกๆกันเลยนะคะ
นี่ ก้านใบเนาะหน่อต้นแตกแล้วเริ่มสร้างหัวแล้วพี่นัน
ใช่ สร้างแล้วสร้างแล้ว
ต่อมาเลยค่ะเนี่ยอะไรเลยเนี่ย
อันนี้เป็นเทพกนกนะคะเทพกนกให้อยู่ที่150 บาทเลยนะคะเซลล์ให้เลยนะมีลูกแล้วนะ
จ้า โอ้โหหมดแล้วนะพี่นันจะหมดแล้วนะเทพกนกไม่มีแล้วนะ <laughs> จ้า
มีลูกด้วยนะมีหัวแล้วนะ ต่อไปนะคะ ต้นนี้เดี๋ยวหาตัวหนังสือก่อนไม่เห็นเลยพรพระล่วงพรพระล่วงนะคะให้อยู่ที่400
เห็นไหมนะ
บาทนะคะมีหัวแล้วเหมือนกันนะ
จ้า
พรพระล่วงนะคะอุ้ยอันนี้สวยจังเลยเดี๋ยว
ชื่ออะไรเนาะ นี่
วังชมพู
จ้า
วังชมพูให้อยู่ที่350นะคะ
จ้า
สวย
สวยๆเลย
มีอยู่แค่2กระถางนะคะวังชมพู
ต่อมาเป็นนางนาคสดไอ้นางลาก
นางรากสดให้1
<laughs>
2 3 4 5 5กระถางให้กระถางละ600 บาทเลยนะคะ
ท่านผู้ชมรีบมานะคะมี5 กระถางใช่ไหมพี่นันมี5 กระถางนะ
เซลกันเลยนะ ใช่มีแค่ 5กระถางนะไซส์นี่นะ
อันนี้ล่ะ
อันนี้จะเป็นเดี๋ยวแม่ค้าก็เนาะ วิมานชมพูวิมานชมพูให้อยู่ที่400 บาทนะคะ วิมานชมพูมี2กระถาง
สวยมากสวยมาก
อันนี้จะเป็น อะไรนะอัมพรให้อยู่ที่350นะคะสวยนะหวานหวานเลยนะ อัมพรเดี๋ยวอันนี้อีกกระถางนึง อันนี้ อะไร
เก่งเนาะหนูยังไม่เห็นเลยอะไรฟ้าฟ้าก็ไม่รู้
อะไรก็ไม่รู้อิงฟ้า
<laughs>
อิงฟ้าอยู่ที่350นะคะอิงฟ้า
นี่อะไรเนี่ยสวยๆเนี่ย
อันนี้จะเป็น
เป็นอะไร
เดี๋ยวเป็นอะไรเอ่ย
คุณหญิงทองม้วนเท่าไหร่พี่นัน
คุณหญิงทองม้วนอยู่ที่400
จ้ะมาตัวนี้อะไรคะต้นนี้
อันนี้เดี๋ยวลืมไปอีกแล้วลืมง่ายๆเลย
อ่ะแต่ท่านผู้ชมถ้าสนใจก็เดี๋ยวถามพี่นันนะคะ
เดี๋ยวนึกได้ก่อน
เศรษฐีสุพรรณค่ะ
เศรษฐีสุพรรณอยู่ที่ให้เซลล์ไปเลย350วันนี้
จ้ะโอ้โหนี่ท่านผู้ชมพลาดไม่ได้เลย
ไซส์ใหญ่เลยนะ ชายชนชายชน
นี่
400ทุกกระถางเลือกเอาเลยนะโมงนี้นะ
ใช่ไหม จ้ะ ชมพูทวีปพี่นัน
แดง ชมพูทวีปอยู่ที่500 บาท
โอ้โหแล้วนางลากสดไปป้ายแล้วคะ
นางรากสดป้ายอยู่ที่900 บาทนะคะ
นี่ท่านผู้ชมขาไปป้ายนะคะ 900 บาท
ป้ายอยู่ที่ 900 บาท
เมื่อกี้ 600ก็จะเริ่มป้ายใช่ไหมพี่นันเดี๋ยวป้าแมวพาดู600นะท่านผู้ชมนี่นะคะ600นะเป็นแบบนี้นะ
ใช่ใช่
นี่นะคะทีละกระถางนะ แคปหน้าจอได้นะคะท่านผู้ชมขานี่นะคะ ต่อมาค่ะต่อมา
อันนี้จะเป็น อะไรเนี่ย อะไรวะโลอะไรน้อง
หญิงอะไร
อะไรโลหะ
<laughs> โลหะอะไรมี
ลืม
คุณหญิง อะไรก็อะไรไม่รู้นั้นเดี๋ยวถามพี่นันนะคะท่านผู้ชมมองไม่เห็น
ไปก่อน สวยสวย เขียนไว้หาตัวหนังสือไม่เจอลืมอันนี้เป็นสีมหาโพธิ์นะคะสวยนะสีมหาโพธิ์อยู่ที่ 350บาทนะคะ
ต้องใส่แว่นตานะพี่นัน สวยมาก จ้ะแล้วป้ายแดงๆ3ใบนั่นแหละคะ
ชายชนชายชนกระถางนั้นขอ600นะคะเป็นไม้แยกหน่อนะ
จ้ะ
เห็นไหม
ต่อมาอันนี้ชื่ออะไรเนี่ยเดี๋ยวกัน
อันนี้ริมขอบฟ้าริมขอบฟ้าอยู่ที่650นะคะ
เท่าไหร่เอ่ย ไม่แพงนะ
ด่าง ยิ่งโตยิ่งออกใบใหม่มาเดี๋ยวด่างนะคะ
จ้ะ
อันนี้นางตรีชดาอยู่ที่400บาทนะคะ
ตีชดา
ตรีชดา อันนี้จะเป็นเท้าจันทชนเท้าจันทชนอยู่ที่400บาทจ้าต้นนี้ให้450นะคะใหญ่นะ เดี๋ยวนะโชว์ความใหญ่ก่อนนะ
จ้ะ สวยสวยสวย
450
เจ้าจักรพรรดิ
เจ้าจักรพรรดิให้อยู่ที่ 1,000 เลยวันนี้
ไซส์ใหญ่เลยนะคะท่านผู้ชมค่ะไซส์ใหญ่ๆนะ
ใหญ่เลยนะด่างนะด่างทุกใบนะคะ
ด่างๆเลย
1,000 บาทนะ
มา F นะท่านผู้ชมถ้ามา
มีต้นเดียวนะคะ
F เดี๋ยวพี่นันตั้งแม่อีก
<laughs> อันนี้นางกิรินีให้อยู่ที่500บาท
จ้ะ
โอเค
มีอีกไหมพี่นัน
อะไรเอ่ย
ชมพูทวีปนะไม่ขายเหรอ
ชมพูทวีปนั้นไซส์ใหญ่ๆนั้น400ปะ
ไซส์ใหญ่ๆ นี่นะคะชมพูทวีปลุ้นด่างนะท่านผู้ชม
ใหญ่ๆนะคะเริ่มกัดสีมาแล้วนะ
นะ
อันนู้นอัมพรอันนู้นให้350นะคะ
จากอัมพรนะคะท่านผู้ชมไปต่อตู้นู้นกันค่ะ
350
ต่อมาลูกไม้นะคะท่านผู้ชมค่ะลูกไม้พี่นันให้กระถางละ50 บาท50เลยนะพี่นัน
เอออ่ะ50เลย
เดี๋ยวป้าแมวจะ แพนช้าๆนะคะท่านผู้ชมค่ะ
50 บาทเลือกเลย
ทุกกระถางนะคะท่านผู้ชมทุกกระถางนะ
วงมาเลยค่ะเซลเซลเซล
นี่นะป้าแมวทำ ช้าๆให้แล้วนะคะท่านผู้ชม นี่นะท่านผู้ชมค่ะเห็นไหมคะ50 บาททุกกระถางนะคะท่านผู้ชม
ค่าส่งต้นแรก50นะคะต้นต่อไป10 บาทนะ
ไม่รวมค่าส่งนะกระถางละ50 บาทนะคะท่านผู้ชมค่ะ
จ้ะไม่รวมนะคะขายถูกแล้วนะ
ต่อมาด้านนี้ค่ะเป็นสหเดชะเท่าไหร่เอ่ย
สหัสเดชะขอ70 บาทนะคะขอ70 บาทอันนี้ขอ100มีไซส์ใหญ่อยู่2-3กระถางนะคะขอ 100
โอเคนอกนั้น 70 บาทนะ
ใช่ใช่
นี่นะคะท่านผู้ชมค่ะ70 บาทนะ มาด้านนี้ค่ะ
ตาระแม่
จ้ะ
กุสุมาต้นใหญ่100ต้นเล็กๆก็70 บาทนะคะ
จ้ะ
มีเท้าพันตามีกุมภกัน เท้าพันตาก็มีนะอันนี้
เท่าไหร่เอ่ยท้าพันตา
นั้นเท้าพันตาอยู่ที่120จ้า
จ้ะกุมภกัน
กุมภกัน100
จ้ะดาบฟ้าฟื้นค่ะ
ดาบฟ้าฟื้นดาบฟ้าฟื้น
เนี่ย
ถ้าอย่างนั้นก็ให้70 บาท
จ้ะ
ดาบฟ้าฟื้น70 บาท
จ้ะ
อันนั้นพระนารายณ์อันนั้นให้อยู่ที่120
จ้ะนายทองแสงใหญ่
ในทองแก้ว
นายทองแก้ว
350จ้า
จ้ะนี่นะคะนายทองแก้วนะ
มีนายจันหนวดเขี้ยวอันนี้ของเจ้าของแล้วให้300 ค่ะเอง
จอมทัพ จอมทัพ
150จ้า
จ้ะ
อันนี้จะเป็นเรือนหลวงเรือนหลวง300 เริ่ม
จ้ะแล้วกัดสีแล้วคะ
กัดสี500
จ้ะอ้าวนี่
ตั้งแม่ได้เลยนะ อันนี้จะเป็นพวกพระพันวษาให้อยู่ที่200 บาท
จ้ะ
ใหญ่ๆเลย
จ้ะ
นางเสือดาวให้อยู่ที่150จ้า
จ้ะสวยๆเลย
มี3กระถาง
อันนี้บอกเงินเหรอ
บ่อเงิน150 บาทจ้าบ่อเงินนะคะ
นี่นะคะ บอนสวยๆวงมานะวงมานะว่าพี่นันบอกวงมานะ
วงมานะ <laughs> อันนี้จะเป็นสุรเสนกำลังกัดสีอยู่ที่300 บาทเลยเซลให้นะ
จ้ะ
อาจจะ
ท่าน
หนุมานจองถนนอันนี้มีลูกแล้วนะให้อยู่ที่300 บาทอันไหนทางนี้ให้200 บาทเซลไป
จ้ะมี 300กับ200นะคะท่านผู้ชมค่ะ
จ้ะ อันนี้จะเป็นหยาดฝนหยาดฝนให้อยู่ที่350นะคะมีอยู่ 4กระถางนะ
จ้ะ จ้ะ
ทศกัณฐ์มี500อยู่3กระถาง400อยู่3กระถางเหมือนกันนะคะ
400มี3กระถางค่ะท่านผู้ชมค่ะ500มี3กระถางใช่ไหมคะพี่นัน
ใช่
นี่นะคะบอนสีสวยๆบ้านพี่นันนะคะ
เซลล์ให้นะคะ
เอาไหมล่ะ
ยังไม่ได้คัดเลย
คัดก่อนไม่ได้หรอกคัดก่อน
บอกไม่ถูก
มาด้านนี้เลยค่ะท่านผู้ชมค่ะด้านนี้นะคะป้าแมวพามาดูนะ อันนี้อะไรเอ่ยพี่นันเสือพาน
เสือพาน
เท่าไหร่คะ
70 บาทเลย
ทุกกระถางนะคะท่านผู้ชมค่ะ70 บาทนะคะท่านผู้ชม
สวยๆนะคะใหญ่แล้วนะ
นะเสือพานนะคะท่านผู้ชมค่ะ
เพชรพิรุณเพชรพิรุณก็70 บาทเลยนะคะ
จ้า
ไลน์นี้70 เลย
นี่นะคะบอนสีบ้านพี่นันนะ
นี่ลูกไม้ก็70นะลูกไม้จอมทัพกับม่วงมงคลรวมกัน
ค่ะ ค่ะนี่นะคะท่านผู้ชมค่ะพี่นันฝากเบอร์หน่อยค่ะ
0812810775 นะคะ
จ้ะเดี๋ยวป้าแมวทิ้งเบอร์พี่นันไว้ท้ายคลิปนะคะท่านผู้ชมค่ะป้าแมวสวัสดีไปกับบอนสีสวยๆของพี่นันนะคะสวัสดีค่ะ